สวัสดีครับคุณผู้ฟัง พบกับมุมสบายสไตล์เรา podcast อีกครั้งครับ สวัสดีครับพี่มานีพี่มานีครับ ผมมีเรื่องสงสัยมานานแล้วครับ คอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันทุกวันนี้ทำไมถึงเป็นเลขฐาน2ครับทำไมถึงไม่เป็นเลขฐานอื่น ผมเห็นเราก็คุ้นเคยกับเลขฐาน10กันมาตลอดนี่นา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง สวัสดีค่ะน้องมานะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะน้องมานะ เพราะเรื่องนี้มันเชื่อมโยงกับหลักการทำงานพื้นฐานของคอมพิวเตอร์เลยนะ
นั่นแหละครับพี่ ผมยิ่งคิดก็ยิ่งงง เพราะเราคุ้นเคยกับเลขฐาน 10 มาตลอด พอมาเจอคอมพิวเตอร์ใช้ฐาน 2 นี่มันยังไงกันแน่ครับ
คือเหตุผลหลักๆ เลยที่คอมพิวเตอร์ต้องใช้เลขฐาน 2 เนี่ย มันมาจากลักษณะทางกายภาพของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าทรานซิสเตอร์เนี่ยแหละค่ะ
หืม ทรานซิสเตอร์ล่ะครับ มันเกี่ยวกันยังไงครับ
ก็ทรานซิสเตอร์เนี่ย มันมีสถานะการทำงานอยู่แค่ 2 อย่างเท่านั้นเองค่ะน้องมานะ คือเปิดหรือปิดเหมือนสวิตช์ไฟเลย หรือจะมองว่าเป็นมีกระแสไฟฟ้ากับไม่มีกระแสไฟฟ้าก็ได้ค่ะ ซึ่งสถานะเหล่านี้เราสามารถแทนด้วยเลข 1 กับ 0 ได้อย่างง่ายดายและน่าเชื่อถือมากๆเลยค่ะ
อ๋อ คือมันเป็นลักษณะทางกายภาพของอุปกรณ์เลยใช่ไหมครับ เหมือนธรรมชาติมันเป็นแบบนั้น
ใช่เลยค่ะ การที่มันมีแค่ 2 สถานะเนี่ย มันทำให้ระบบมีความทนทานต่อสัญญาณรบกวน หรือที่เราเรียกว่า noise ได้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะมันมีแค่เปิดกับปิดที่ชัดเจน แม้จะมีสัญญาณรบกวนนิดหน่อย เราก็ยังสามารถแยกแยะได้ว่ามันคือ 1 หรือ 0 ได้อย่างถูกต้องค่ะ
ฟังดูสมเหตุสมผลดีนะครับพี่ แล้วถ้าอย่างนั้นทำไมคอมพิวเตอร์ถึงไม่ใช้เลขฐานอื่นล่ะครับ อย่างฐาน 3 ฐาน 10 อะไรแบบนี้
คือถ้าเราจะสร้างวงจรสำหรับเลขฐานอื่นที่มีสถานะมากกว่า 2 สถานะเนี่ย มันจะมีความซับซ้อนมากขึ้นแบบทวีคูณเลยค่ะน้องมานะ เพราะเราจะต้องแยกแยะระดับแรงดันไฟฟ้าที่แตกต่างกันหลายระดับ แทนที่จะมีแค่ 2 ระดับ ซึ่งพอมีหลายระดับเนี่ย มันจะไวต่อสัญญาณรบกวนมากๆ แค่ไฟกระตุกนิดเดียวค่าที่อ่านได้ก็อาจจะเพี้ยนไปแล้ว
โห ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่ายิ่งฐานเยอะ วงจรก็ยิ่งซับซ้อน และมีโอกาสผิดพลาดได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะน้องมานะ ทางปฏิบัติแล้วมันทำได้ยากและไม่น่าเชื่อถือเท่าระบบฐาน 2 เลยค่ะ
แล้วมันเคยมีคนพยายามสร้างคอมพิวเตอร์ที่ใช้เลขฐาน 10 ขึ้นมาบ้างไหมครับพี่มณี แล้วผลเป็นยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะน้องมานะ มีคนเคยพยายามสร้างคอมพิวเตอร์ที่ใช้เลขฐาน 10 จริง ๆ ค่ะ ในช่วงแรก ๆ ของการพัฒนาคอมพิวเตอร์เลยด้วยซ้ำ อย่างเช่น ENIAC ที่เป็นคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องแรก ๆ ของโลกเนี่ย ก็เคยใช้เลขฐาน 10 ในการคำนวณนะคะ
โห จริงเหรอครับ แล้วทำไมตอนนี้เราถึงไม่เห็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้เลขฐาน 10 เลยล่ะครับ มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ใช่ค่ะน้องมานะ แม้จะมีความพยายาม แต่คอมพิวเตอร์ฐาน 10 ก็ไม่ได้เป็นที่นิยม และไม่ได้ถูกนำมาใช้แพร่หลายเหมือนคอมพิวเตอร์ฐาน 2 ในปัจจุบันค่ะ เหตุผลหลักๆ ก็คือเรื่องของความซับซ้อนในการออกแบบและสร้างฮาร์ดแวร์นี่แหละค่ะ อย่างที่พี่อธิบายไปก่อนหน้านี้ว่า การแยกแยะสถานะที่มากกว่า 2 สถานะเนี่ย มันจะยากและมีความไวต่อสัญญาณรบกวนมากๆ ทำให้ต้นทุนสูง ประสิทธิภาพต่ำ และมีโอกาสเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายค่ะ
อ๋อ คือมันกลับไปที่ปัญหาเรื่องการสร้างวงจรที่ซับซ้อน และเรื่องสัญญาณรบกวนอีกแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะน้องมานะ การสร้างอุปกรณ์ที่สามารถแยกแยะระดับแรงดันไฟฟ้าที่แม่นยำถึง 10 ระดับ เพื่อแทนเลข 0 ถึง 9 เนี่ย มันทำได้ยากกว่าการแยกแยะระดับแค่ 2 ระดับมาก ทำให้ต้นทุนสูง ประสิทธิภาพต่ำ และมีโอกาสเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายค่ะ
เข้าใจเลยครับพี่ อย่างนี้ก็แสดงว่าเลขฐานสองมัน work ที่สุดแล้วใช่ไหมครับณตอนนี้
ใช่ค่ะน้องมานะสำหรับการประมวลผลข้อมูลในคอมพิวเตอร์ การใช้เลขฐาน2ยังคงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด และมีประสิทธิภาพสูงสุดอยู่ค่ะ
แล้วเลขฐานอื่นๆ เช่น ฐาน 8 หรือฐาน 16 นี่ไม่ได้ถูกใช้ในคอมพิวเตอร์เลยใช่ไหมครับ
จริงๆ ก็มีการใช้นะคะ เพียงแต่ไม่ได้ใช้ในการประมวลผลโดยตรงเท่านั้นเองค่ะ เลขฐาน 8 กับฐาน 16 เนี่ย มักจะถูกใช้ในการศึกษาวงจรดิจิทัล หรือการกำหนดรูปแบบคำสั่งต่างๆ เพื่อให้มนุษย์อย่างเราๆ อ่านและเข้าใจได้ง่ายขึ้น แทนที่จะต้องมานั่งอ่านเลขฐาน 2 ยาวๆ เป็นพรืดไปหมดค่ะ
อ๋อ คือเอาไว้แปลงให้คนอ่านง่ายขึ้นเฉยๆ แต่ข้างในก็ยังเป็นฐานสองอยู่ดี
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีนวัตกรรมที่น่าสนใจในส่วนของการจัดเก็บข้อมูลนะคะ อย่างใน SSD ที่เราใช้กันเนี่ย บางชนิดอย่าง MLC หรือ TLC NAND เนี่ย เขาสามารถจัดเก็บได้ 2 หรือ 3 บิตต่อเซลล์เลยนะ ซึ่งหมายความว่ามันต้องแยกแยะระดับแรงดันที่แตกต่างกันถึง 4 ระดับ หรือ 8 ระดับเลยทีเดียว
ว้าว แสดงว่ามันไม่ได้เป็นแค่0กับ1อย่างเดียวแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ข้อมูลพวกนี้ก็ยังถูกแปลงกลับมาเป็นเลขฐาน 2 อยู่ดี ก่อนที่จะนำไปประมวลผลนะคะ
แล้วอนาคตล่ะครับพี่ มีโอกาสไหมครับที่เราจะได้เห็นคอมพิวเตอร์ที่ไม่ได้ใช้เลขฐาน 2 แล้ว อย่างพวก quantum computing ที่ผมเคยได้ยินมา
โอ้โห น้องมานะนี่ติดตามเทคโนโลยีใหม่ๆ ตลอดเลยนะเนี่ย quantum computing เนี่ย เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่กำลังพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเลยค่ะ ซึ่งมันทำงานบนหลักการที่แตกต่างไปจากคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันในปัจจุบันมากๆ โดยใช้คุณสมบัติของควอนตัมมาประมวลผล ซึ่งอาจจะนำไปสู่การคำนวณที่รวดเร็ว และแก้ปัญหาที่ซับซ้อนมากๆ ได้เลยค่ะ
ฟังดูน่าตื่นเต้นมากเลยครับพี่
ใช่ค่ะ แต่ถึงแม้จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆ เกิดขึ้นเรื่อยๆ แต่ในปัจจุบันระบบเลขฐาน 2 ก็ยังคงเป็นมาตรฐานหลักในการทำงานของคอมพิวเตอร์อยู่ดีค่ะ เพราะมันเป็นระบบที่เสถียรที่สุด และมีประสิทธิภาพสูงสุดเท่าที่เรามีอยู่ตอนนี้
วันนี้ได้คุยกับพี่มานีแล้ว เข้าใจเรื่องเลขฐาน 2 เยอะเลยครับ จากที่เคยสงสัยมาตลอดก็เคลียร์เลย แถมยังได้รู้เรื่องคอมพิวเตอร์ฐาน 10 ที่เคยมีคนทำมาด้วย ขอบคุณพี่มานีมากๆนะครับ
ด้วยความยินดีเลยค่ะน้องมานะ พี่ก็สนุกที่ได้คุยเรื่องนี้เหมือนกัน หวังว่าคุณผู้ฟังก็คงจะได้รับความรู้และความสนุกสนานจากรายการของเราในวันนี้นะคะ
สำหรับวันนี้ผมและพี่มานีต้องขอลาไปก่อน หากคุณผู้ฟังต้องการแสดงความเห็น ก็แสดงได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ โปรดใช้คำพูดสุภาพและรักษากฎของชุมชนด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ